สวัสดีครับ โดนัทครับ ฝ่ายขายโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้จะพาไปรีวิวชม สาม รุ่นนะครับ สาม รุ่นรถของโตโยต้านะครับ ยอดขายดี ลูกค้าให้การตอบรับดีนะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถในกลุ่มที่น่าใช้นะ แต่ว่าก็เลือกตามกลุ่มประเภทการใช้งานนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกก็คือ Toyota Corolla Cross นะครับ รุ่นนี้คือรุ่นท็อปสุดนะครับ หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium Safety นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ สีขาวมุกที่ Toyota ขอนแก่นสำนักงานใหญ่ รถมีพร้อมส่งมอบ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้นะ ที่ไหนไม่มีรถที่นี่มีรถนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกก็บวกขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดูนะครับ รถในกลุ่ม เอ็กซ์ ยู วี นะครับ นั่งสบาย ด้วยระบบเครื่องยนต์บวกไฮบริดนะครับ เงียบประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ เครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่มีการปรับเซตนะครับ แบตเตอรี่ระบายความร้อนได้ดี รักษามลพิษที่สำคัญก็คือการทำงานของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ Toyota Motor สามารถนำไปรีไซเคิลได้แล้วนะครับ ดูนะครับ รุ่นแรกนะครับ Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium Safety นะฮะ ชุดไฟหน้าดีไซน์นะครับ ไฟ Daytime รุ่นท็อปนะครับ จะมีไฟตัดหมอกให้ นี่นะครับ รีบเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ Toyota Corolla Cross นะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ สีขาวมุก ภายในจะบังคับเป็นเบาะหนังโทนสีแดงอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะไปแบบเร็วๆนะครับ ก็คือเบื้องต้นรายละเอียดหลายๆท่านน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว แอร์อัตโนมัติ เกียร์ อี ซี วี ที นะครับ เป็นฐานเกียร์แบบฐานตรง พวงมาลัยพร้อมมัลติฟังก์ชัน คอนโซล กระจกมองหลังแบบตัดลดแสงนะครับ ระบบความปลอดภัยมาตรฐาน เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในรุ่น หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium Safety รุ่นนี้นะครับ มีระบบความปลอดภัยขั้นสูงก็คือ Toyota Safety Sense นะครับ ก็คือระบบช่วยเตือนก่อนการชนนะครับ โดยใช้ตัวกล้องที่อยู่ตรงเรดาร์ด้านบนกระจกนะครับ พร้อมกับตัวเรดาร์ที่อยู่ตรงด้านหลังโลโก้ที่เป็นอะคริลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการตรวจจับวัตถุด้านหน้านะครับ ระบบจะช่วยเตือนแล้วก็เสริมแรงเบรกให้นะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเตือนขณะออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับให้นะครับ ก็เตือนผู้ขับเวลาเกิดอาการเมื่อลอยง่วงนะครับ ก็ช่วยได้ แล้วก็ตัว ระบบเตือนอ่าระบบช่วยปรับลดความเร็วอัตโนมัตินะครับ All Speed เลยก็คือหยุดนิ่งถึงศูนย์นะครับ ก็สามารถตั้งระยะห่างได้นะครับ หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันกับตัวระบบ Cruise Control นี่แหละ แต่ว่าตัวนี้จะ Active ขึ้นมาอีกนะ ในรุ่น หนึ่งจุดแปด เอช อี วี Premium Safety เขาให้มาแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับอำนวยความสะดวกมากในการเดินทางนะ ระบบ Auto High Beam นะครับ เปิดไฟสูงอัตโนมัติสำหรับรุ่นท็อปสุดนะ ก็ให้มาแล้วนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะ ครบนะครับ ราวหลังคา ด้านบนเป็น moonroof นะ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ กล้องมองรอบคันให้มา ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถเปิดปิดด้วยการใช้เท้าได้นะครับ นี่นะครับ สีขาวมุกสวยมากนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มองอยู่รีบติดต่อกันเข้ามา รถนะครับ น้อยมากที่จะมีจอดในสต็อกนะ รถน้อยมากที่มีจอดในสต็อกนะครับ รีบติดต่อเข้ามาพูดคุยกับผมก่อนนะครับ โอเค รุ่นแรกผ่านไปนะ ผมพาไปดูรุ่นต่อไปเลย มาเลยครับ รุ่นที่สองนะครับ เป็นกลุ่มรถ Revo นะ รถกระบะปิกอัพนะครับ ไว้ใช้งานไว้ขนของไว้เดินทางก็เหมาะนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ เป็นโฉม สองพันยี่สิบ นะ บอกอย่างนี้ก่อนเลยนะ ไม่ได้มีการมาขายของแบบไร้สรรพคุณนะ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนตรงๆนะครับ คุยกันแบบตรงๆเลย รุ่นนี้เป็นรถผลักดันนะ เป็นรถผลักดันที่มีในสต็อกนะครับ โดยปัจจุบันนะครับ โดยปัจจุบันนะ เป็นรถที่มีการปรับแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดของแถมรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตามบนหลังคาเลยนะครับ ส่วนลดของแถมรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ รุ่นนี้คือ Revo Prerunner สองจุดสี่ เกรดมิด เกียร์อัตโนมัติ ราคาจำหน่าย แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบ นะ แต่เป็นรถมือหนึ่งนะครับ เราเอามาผลักดันโปรโมชั่นแคมเปญนะครับ ส่วนลดของแถมรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจในรถกลุ่ม Smart Cab Prerunner ยกสูง ติดต่อกันเข้ามานะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ รุ่นนี้ ส่วนลดของแถมรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รีบเลย ดูครับ ดีไซน์ได้มาครบนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime ไฟตัดหมอกให้มา ล้ออลลอยนะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะนะ ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้ว รมดำ สีดำเมทัลลิกนะครับ สวยงามนะ ครอบกระจกนะครับ เป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนลดของแถมรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ฝากให้พิจารณาด้วยนะครับ ช้าหมดนะครับ หมดแล้วหมดเลย รถมีจำนวนจำกัดนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็น Superflex แล้วนะ มีกันชนท้ายมาให้นะครับ ภายในมาดูภายในหน่อย ดูหลังกระบะนิดนึงนะครับนี่ครับขนของขนสัมภาระเดินทางใช้งานหาเงินได้สะดวกสบายมากนะ ภายในครับโทนดำนะครับโทนดำ ครบนะครับแอร์แบ็กนะครับโซนหน้า ทั้งหมดสามลูกนะ แล้วก็เครื่องเสียงเป็นระบบสัมผัสแปดนิ้วนะครับพร้อมกล้องถอย ฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดมีโหมดการขับขี่นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอหน้าจอแสดงผลการขับขี่ สี่จุดสอง นิ้วครบ นะครับนี่เบาะ ปรับโยกขึ้นลงพนักพิงให้ครบ ระบบความปลอดภัยมาแล้วนะครับมาตรฐานระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกนะครับเสริมแรงเบรกให้มา นี่นะครับดูความกว้างของห้องโดยสารหน่อย นะครับรุ่นนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบ ย้ำอีกรอบนะครับเป็นโฉม สองพันยี่สิบ อ่ะ ข้อแตกต่างสำหรับโฉม สองพันยี่สิบ กับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเอาภายในก่อนเลยนะครับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด จะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ภายนอก ภายนอกนะครับโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด จะได้เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดนะครับแล้วก็ได้เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด นะแต่ว่าส่วนลดของแถมไม่ได้เท่ากันนะครับส่วนลดของแถมไม่ได้เท่านี้ นี่นะแต่ว่าดีไซน์เครื่องยนต์หน้าตาล้อสเปคเดียวกันหมดนะครับบอกงี้ก่อนนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เอามาผลักดันโปรโมชั่นของแถมนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทลูกค้าท่านไหนที่มอง รุ่นนี้ไว้อยู่ติดต่อกันเข้ามานะครับเป็นรถใหม่ที่ผลิตเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเดือน เจ็ด เดือน แปด นี้นะ ไม่ใช่รถค้างสต็อกนานเป็นปีนะครับไม่ใช่นะแต่รุ่นนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทส่วนลดของแถมรวมช้าหมดอดนะครับสีดำนะครับสีดำนะครับสีดำ สองจุดสี่ Prerunner เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกได้ล้อแม็กนะครับสีดำ ครบนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับติดฟิล์มขับได้เลยนะเหมาะกับลูกค้าที่กำลังมองหารถในกลุ่มราคา แปดแสน ต้นๆนะ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับลูกค้าลอง มองเห็นความคุ้มค่าของส่วนลดของแถมดูส่วนลดของแถมรวมมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับย้ำอีกรอบไม่ใช่ส่วนลดไม่ใช่ส่วนลดเพียวๆนะ ส่วนลดของแถมรวม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ฝากไว้ให้พิจารณานะครับวันนี้รุ่นที่สองพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่สาม โอเคครับเรามาดูรุ่นที่สามนะครับตัวนี้เป็นรุ่นกลุ่ม พี พี วี รถครอบครัวนะครับที่พร้อม ลุยทุกสถานการณ์นะครับตัวนี้เป็น Fortuner นะครับรุ่นมาตรฐานรุ่นเริ่มต้นสุดของ ใน เกรดรุ่น Fortuner เลยนะครับตัวนี้เป็น สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Revo นะครับแต่ ตัวนี้จะเป็นสเปคในกลุ่มเริ่มต้นของ Fortuner นะครับสีที่ผมพารีวิวก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงิน ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ รีบเลยนะครับตัวนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโฉม สองพันยี่สิบ สิบเอ็ด ดูนะครับ ตัวเริ่มต้นสุดนะครับ ตัวนี้ สองจุดสี่ จี เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบ ชุดไฟหน้า แอล อี ดี ไฟ Daytime นะครับ ไฟตัดหมอกให้มา ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูดีไซน์นะครับ ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ใหม่ละ เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ครอบกระจก สีเดียวตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว ดูด้านหลังด้านข้างหน่อย นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลง่าย สีดูแล้วสบายตาขับจอดกลางคืนเห็นได้ชัดเจนนะครับ ดูนะครับ ดูท้ายหน่อยนะครับ นี่ชุดไฟท้ายนะฮะ ฝาท้ายตัวนี้ก็ยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับ แมนนวลอยู่ ราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ Fortuner ไม่ซีเรียสเรื่องออปชั่นนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันทุกเกรดรุ่นในกลุ่ม สองจุดสี่ นะ บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าใช้พอสมควร ดูนะครับ พามาดูภายในนะครับ ภายในก็ดีไซน์ไม่แตกต่างกันนะครับ ในรุ่นมาตรฐานนะครับ ก็มีการตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะครับ มีหนังปะปนไปด้วยนะ แล้วก็เครื่องยนต์ ตัวนี้ก็พูดมาแล้วนะครับ ก็เครื่องเสียงตัวนี้ก็หน้าจอ แปด นิ้วนะ รุ่นมาตรฐานจะเป็น แปด นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็น Legender กับ จี อาร์ ก็จะขึ้นเป็น เก้า นิ้วนะครับ Air Auto นะครับ เกียร์ ฐานเกียร์ตัวเดียวกันนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ ฐานเกียร์เป็นขั้นบันได โหมดการขับขี่มีครบเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้า ซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ซ้ายขวา แปด ทิศทาง ได้ push start มาแล้วนะครับ ได้ push start มาแล้ว นะก็ดูนะครับ พิจารณาเอานะครับ ความคุ้มค่าราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ได้เครื่องยนต์ได้สเปคหน้าตาคล้ายกันตั้งแต่รุ่นมาตรฐานเริ่มต้นเลยนะครับ ตำแหน่งเบาะกลางก็สามารถพับได้ปกติอยู่แล้วนะครับ ฐานตรงกลางนะครับ มีตัวช่องจ่ายไฟ ด้านบนก็เป็นสีเงินนะครับ เป็นเป็นผ้าสีเงินนะครับ แล้วก็มีตกแต่งด้วย ช่องแอร์นะครับ แล้วก็มีควบคุมสวิตช์ด้วยแอร์ นี่ แล้วก็เลื่อนมาดูด้านหลังนะฮะจะเปิดมาดูด้านหลังให้ดู แล้วเปิดด้านหลังก็ต้องใช้มือหน่อยนะ แล้วก็จะมีโช้คช่วยนะครับ นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ มีตำแหน่งเบาะนั่งโซนที่สาม พับเก็บได้นะครับ พับขึ้น พับขึ้นด้านข้างนะครับ แต่ว่าตัวฝาท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ยังเป็นโช้คอยู่เนาะ ก็ดูเอานะครับ ความคุ้มค่าของรถแต่ละเกรดรุ่นนะครับ ออปชันที่แตกต่างกันไปเนาะ แต่ถามว่ากล้องเวลาเข้าเกียร์ถอยมีไหมมีให้นะครับ นี่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ Fortuner รุ่นมาตรฐานนะครับ เกรด สองจุดสี่ จี เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่ง สี่ ปี มีมาให้นะครับ จัดเต็มจัดหนักจริงๆ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โอเคนะครับ วันนี้สำหรับ สาม รุ่นที่ผมพาไปชมนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นรถรุ่นหลักๆเลยนะครับ ที่มียอดขายดีลูกค้าให้ยอดให้ความนิยมสูงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ต้องการติดตามข่าวสารดีๆนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับ เดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่ๆนะครับ มีแคมเปญโปรโมชั่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ผมจะ มาทำคลิปนะครับ มาทำคลิปให้ทางคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็ท่านไหนที่สนใจรถรุ่นอื่นที่วันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมรุ่นไหนก็กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ